ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี 12 ราศี สวัสดีครับ ผมจาณัฐการแก้วเพิ่มนะครับ ดูดวงดาวเสาร์ย้ายราศีนะครับพักองศาและย้ายราศีนะมาทับกับดาวราหูคู่มิตรใหญ่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ราศีต่อไปเป็นราศีพฤษภนะครับ ไปดูกันว่าชาวพฤษภดวงจะเป็นยังไงกันนะครับ ดูจากดาวใหญ่นะครับมฤตยูทับลัคนาก็ระวังเรื่องสุขภาพนะครับ อุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนะครับ เนื่องจากเป็นดาวอาเพศ ส่วนดาวเสาร์นะครับเดิมอยู่ลาภะพักองศาจรเข้าเรือนกัมมะทับราหูคู่มิตรใหญ่นะครับ ก็แปลว่าจะโชคดีเรื่องการงานนะครับ มีโอกาสได้งานใหญ่ด้วยนะครับ ดาวพฤหัสจรอยู่เรือนการเงินก็ทำให้การเงินค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ โชคลาภการเงินดีนะครับ ถือว่าดวงดีขึ้นนะครับ 23 สิงหาคม 2568 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ดาวเสาร์พักองศานะครับ ถอยหลังกลับมาที่ราศีกุมนะครับ ในเรือนกัมมะนะครับ ถ้าดาวเสาร์กับดาวราหูเดิมเป็นดาวที่ดีนะครับ จะโชคดีมีเกณฑ์จะได้งานใหญ่นะครับ หรือเพื่อนฝูงหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนให้การงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนคึกคักนะครับ ผู้ที่กำลังหางานทำก็มีโอกาสได้งานนะครับ เจ้าของกิจการสามารถขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีมากขึ้นนะครับ การงานมีความมั่นคงนะครับ เนื่องจากดาวราหูนะครับ เป็นเกษตร ในเรือนกัมมะแปลว่างานดีนะครับ ยิ่งมีดาวคู่มิตรจรเข้ามาทับอีกนะครับ ก็ทำให้การงานยิ่งขยับขยายตัวได้มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครมีดาวเสาร์กับดาวราหูเป็นดาวที่ดีเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรหรือราชาโชคหรือดาวดวงใดดวงหนึ่งจรมาเป็นสีจะโชคดีมากทีเดียวนะครับ ดาวสองดวงในเรือนกัมมะก็แปลว่าสามารถทำงานได้2อย่างนะครับ ผู้ที่มีงานประจำทำอยู่แล้วก็สามารถหารายได้พิเศษนะครับ เราต้องใช้ความสามารถตามดวงดาวที่เข้ามาสัมพันธ์กับลัคนานะครับ แต่ถ้าผู้ที่มีดาวราหูหรือดาวเสาร์เสียนะครับ อยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีก็อาจจะยังมีปัญหาเรื่องการงานอยู่นะครับ มาดูเรื่อง การงานถือว่าดีตลอดนะครับ ดีตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับ ดีจนถึงปี 2569 นะครับ เจ้าของกิจการก็สามารถขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ แนวโน้มการเงินก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ เจ้าเรือนลาภะมาอยู่กับดุพะถ้าใครมีดวงอย่างนี้ในพื้นดวงแปลว่าดวงเศรษฐีเลยทีเดียวนะครับดาวลาภะอยู่กับดุพะเนี่ยนะครับ การเงินดีมีความมั่นคงนะครับ ส่วน ดาวการเงินก็คือดาวพุธนะครับไปดูกัน ดาวพุธ ตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไปนะครับ ช่วงนี้ดาวพุธดาวการเงิน จรอยู่เรือนสหัชชะนะครับ ตั้งแต่วันที่23มิถุนายนจนถึง โน่นนะครับ25สิงหาคมนะครับถือว่าการเงินก็ยังดีการเงินหมุนเวียนดีนะครับการติดต่อวิ่งเต้นขยันขันแข็งในการทำมาหากินนะครับ ทำให้การเงินหมุนเวียนดีนะครับ นอกจากนี้25สิงหาคมดาวพุธได้เป็นราชาโชคนะครับจรเรือนพันธุนะ เป็นราชาโชคเป็นมหาจักรนะครับก็ทำให้ชาวพฤษภเนี่ยนะครับขยันขันแข็งในการทำงานหาเงินนะครับสามารถมีเงินไปเลี้ยงครอบครัว มีเงินไปขยับขยายธุรกิจการงานนะครับ บางคนก็อาจจะได้รับธุรกิจครอบครัวจาก พ่อแม่ก็ได้นะครับ บางคนอาจจะได้รับมรดกนะครับ บางคนมีเงินไปซื้อบ้านซื้อรถนะหรือซื้อที่ดินก็ได้นะครับ วันที่ 11 กันยายนถึงวันที่ 28 กันยาเนี่ยนะครับ ดาวพุธเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดโอ้โหการเงินเข้มแข็งมั่นคงมากนะครับ นะในเรือนปุตตะแปลว่า ชาวพฤษภเนี่ยนะครับจะมีเงิน ได้จากการลงทุนนะ หรือ ได้เงินจากการ ลงทุนได้เงินจากลูกหลานบริวารนะครับช่วยให้การสนับสนุนธุรกิจการงานดีทำให้ผลประกอบการดีนะครับ นะ บางคนก็มีเงินให้ลูกให้หลานนะครับ หรือมีโบนัสพิเศษให้ลูกน้องนะครับ ช่วง 28 กันยายนถึงวันที่ 7 ธันวาคมเนี่ยนะครับ วันที่ถึง 23 ตุลาคมนะครับมันดาวพุธ มันพักองศาเดินหน้าถอยหลังนะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะการเงินผันผวนหน่อยนะครับ 28 กันยายนถึง 23 ตุลาคมนะครับช่วงนี้ดาวการเงินจรเข้าเรือนอริเป็นช่วงที่หาเงินยากนิดนึงนะครับหรือต้องต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคถึงจะได้เงินนะครับ หรือบางคนพอมีเงินขึ้นมาก็อาจจะไปใช้หนี้สินนะครับ วันที่ 7 ธันวาคมนะครับ ดาวการเงินจรเข้ามาเล็งลัคนาก็ทำให้ฐานะการเงินดีขึ้นนะครับในช่วงนี้นะ ที่7ถึง25 ธันวาคมเนี่ยนะครับถือว่าการเงินดีนะครับมีความมั่นคงนะครับ แล้วก็มีดาวพักองศาเดินถอยหลังเข้ามาอยู่อริอีกรอบหนึ่งนะครับ23 ตุลาถึงวันที่6 ธันวาคมนะครับ การเงินก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ7 ธันวาคมถึง25 ธันวาคมเนี่ยการเงินดีมีความมั่นคงนะครับดาวการเงินเล็งลัคนานะครับ วันที่ 26 ธันวาคมดาวการเงิน นะถึงปีใหม่เลยนะครับถึงประมาณ วันที่ 20 มกราคม 2569 เนี่ยครับดาวการเงินจรเข้ามรณะแนวโน้มรายจ่ายเยอะนะครับ บางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลใช้จ่ายเยอะนะครับหรือเป็นช่วง ฉลองปีใหม่ด้วยนะครับบางคนก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะในช่วงนี้นะครับ บางคนอาจจะต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับ หรือบางคนอาจจะมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยต้องมีเสียเงินค่ารักษาพยาบาลนะครับ ไปดูเรื่อง การเงิน สุขภาพนะครับ เรื่องการเงินแล้วไปดูเรื่องความรักคู่ครองนะครับ ความรักคู่ครองก็คือดาวอังคารเป็นดาวความรักคู่ครองนะครับของชาว พฤษภนะครับ ช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ 27 กรกฎาคมนะครับ ดาวปัตตนิจรเข้าเรือนปุตตะนะครับช่วงนี้ คนโสดก็มีโอกาสได้พบรักนะครับ หรือคนที่ มีความรักอยู่แล้วก็แฮปปี้นะคนรัก ทำตัวน่ารักนะครับนิสัยเหมือนเด็กๆนะครับขยันขันแข็งเนื่องจากดาวปัตตนิเป็นดาวมหาจักรนะครับสัมพันธ์ดีกับลัคนาธรรมเจ้าชะตาเป็นคนขยันขันแข็งนะครับ ช่วงวันที่ 12 กันยายนถึงวันที่ 26 ตุลาคมเนี่ยนะครับ ดาวปัตตนิจรเข้าเรือนอรินะครับช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีปัญหาระหองระแหงไม่เข้าใจกันนะครับ อริแปลว่าศัตรูปัญหาอุปสรรคนะครับก็ทำให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันร้ายแรงมากนะครับ ช่วง 26 ตุลาคมถึงวันที่ 6 ธันวาคมดาวปัตตนิจรเข้าเรือนปัตตนินะครับ เล็งกับดาวมฤตยูช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดบ้างนะครับ แต่ด้านความรักคู่ครองนะครับดาวอังคารเล็งลัคนาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นดาวที่ทำให้เจ้าชะตารู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะครับเพราะเล็งกับมฤตยูด้วยนะครับ นะก็ระวังมีปัญหามีคู่ครองอาจจะแข็งกล้านะครับกล้าแข็งนะ อาจจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายนะครับ 6 ธันวาคมจนถึง มกราคม 2569 เนี่ยนะครับ ก็ดาวปัตตนิจรเข้าเรือนมรณะช่วงนี้คู่ครองอาจจะมีเหตุให้พลัดพรากจากกันนะครับ อาจจะมีการงอนกันนะครับ หรือมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจกับคู่ครองคนรักเช่นคู่ครองเจ็บป่วยนะครับ หรือมีเหตุให้พลัดพรากจากกันนะครับ ความรักคู่ครองก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับ สุขภาพนี่ก็ ดาวมฤตยูทับลัคนาก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับและช่วงที่ดาวอังคารเข้ามาเล็งกับมฤตยูเป็นดาวเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับต้องระมัดระวังนะครับ ช่วงวันที่ 26 ตุลาคมถึงวันที่ 26 ธันวาคมเนี่ยนะครับ วันที่ 6 ธันวาคมนะครับ ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดนะครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ร่างกายผิดปกติอาการเจ็บป่วยขึ้นมาก็ไปหาหมอตรวจเช็คนะครับ จะได้แก้ไขได้ทันนะครับ ขอบคุณผู้ฟังท่านที่ก็มาติดตามรับฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสนใจดูดวงก็จัดโปรลดครึ่งราคานะครับ แอดไลน์เข้ามาที่ @natastro นะครับ ขึ้นต้นใน @natastro นะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปนะครับสวัสดีครับ